เมย เราเลิกกันเถอะ ผมจะกลับไปคบกับปายา แฟนเก่าของผม คุณรีบเก็บข้าวของของคุณ ออกไปจากบ้านผมได้แล้ว
ถ้าเลิกกับฉันอ่ะฉันขอบ้านหนึ่งหลัง
แค่แสนเดียวอ่ะ ก็มากพอสำหรับคนอย่างคุณแล้ว
ได้ไงอ่ะ
แสนเดียว ให้มันไปเถอะค่ะที่รัก ดูมันสิ แทบไม่มีจะกินอยู่แล้วอะนะที่รัก ให้มันไปเถอะ
คนนี้คือแฟนใหม่ของฉัน เราสองคนแอบเล่นชู้กันมานานแล้ว ดูสิ เขาทั้งหล่อกว่า แล้วก็ดู smart กว่า แต่ที่สำคัญนะ ฉลาดกว่าพวกเธอสองคนด้วยบอกเลิกฉันก็ดี เพราะเราสองคนอะกำลังจะแต่งงานกัน
รปภเนี่ยนะ
อืม
ไม่เลือกเลยอะ
แม่พึ่งอะไรเนี่ย
ไปกันเถอะปายา
ค่ะ โชคดี
ไปแล้ว พึ่งหนีไป พึ่ง พึ่งหนีไป พึ่งหนีไป
เมย เมย
คุณเมยครับ คุณแน่ใจนะ ว่าคุณจะไม่เสียใจทีหลัง ที่แต่งงานกับผมอะ
ไม่เสียใจหรอกนะ
เฮ้ย เฮ้ย คุณเฮ้ย
<laughs>
เออ เจ็บตรงไหนไหมครับ อ๋อถ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับผมรีบ ขอโทษด้วยนะครับ
ทำไมรปภขับรถหรูอ่ะ ทั้งหล่อ ทั้งรวย จะมาทำงานเป็นรปภทำไม
อะไรนะครับ
นี่ เรา กลับบ้านเลยไหม ฉันอยากนั่งรถของนายอ่ะ
ได้ครับงั้นเชิญทางนี้ครับ เชิญครับ นั่นไม่ใช่รถผม รถผมคันนี้
แล้วรถคันนี้ไม่ใช่ของนายเหรอ
อืม
ก็เมื่อเช้าฉันเห็นนายลงมาจากรถนี่
อ๋อ ก็ เมื่อเช้าผม เอารถเจ้านายมาขี่อ่ะ พอดีว่า เขาให้ผมเอามาล้างอ่ะ
ช่างมันเถอะ ไหนๆเราก็แต่งงานกันแล้ว งั้นเราก็ ช่วยกันทำงานเก็บเงิน แล้วก็ซื้อรถยนต์มากันเนาะ
โอเค ไป ขึ้นมา
หมวกกันน็อกอ่ะ
อยู่หน้าป้อมยาม
ไม่มีหมวกกันน็อก จ้ะ
กอดแน่นๆนะ
คุณแน็กครับ ผมไม่เข้าใจครับ ทำไมคุณแน็กต้องซื้อรถมือสองแบบนั้นด้วยครับ มันดูไม่สมฐานะกับคุณแน็กเลยนะครับ
ก็ภรรยาฉันอยากได้อะ นายก็ไปจัดการซื้อให้ฉันละกัน แล้วฉันก็ฝากนายซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ฉันด้วย พอดีว่าตอนบ่ายนี้ฉันมีธุระอะ
ครับคุณแน็ก
สามี โอ้โห
ครับ
ทำไมออฟฟิศใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ออฟฟิศเจ้านายผม
นี่ เมื่อกี้ฉันไปตลาดมา ฉันไปต่อราคาแม่ค้า แอปเปิล เหลือลูกละห้าบาท
จริงเหรอเนี่ย ภรรยาของผมนี่เก่งจังเลย เลยครับ ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ เราออกไปกินข้าวนอกบ้านกันไหม
ทำไมต้องชอบออกไปทานข้าวนอกบ้านอ่ะ ฉันทำกับข้าวไม่อร่อยหรอ
ไม่ใช่นะ ก็วันนี้เป็นวันสำคัญน่ะ ก็แค่ออกไปทานข้าวนอกบ้านมื้อเดียวเอง นะครับ
มื้อเดียวอะไร ไหนบอกว่าจะช่วยกันประหยัดเก็บเงินซื้อรถยนต์ไง
แต่ว่า ผมมีของขวัญเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะ
ไปก็ได้
งั้นไปกันเลยไหม
เลิกงานแล้วเหรอ โอเคไป
เดี๋ยวผมเดินให้
อืม อ๋อ
อะไร
แอปเปิลอาบยาพิษ
อยากกินเยอะนะ เดี๋ยวอิ่มก็
ก็นึกว่าใคร ที่แท้ ก็แฟนเก่าผมนี่เอง ยังไม่เลิกกินผักกินหญ้าแบบนี้อีกเหรอ
ที่รักค่ะ อย่าไปว่าให้พวก เขาสิคะ เขากินผักกินหญ้า ก็คงไม่มีปัญญาซื้อไก่ซื้อหมู ซื้อเนื้อมากินหรอกสินะ แกรู้จักปะ วากิวอะ หมูเกรดเออะ ที่รักได้กลิ่นไหมคะ
กินอะไรเหรอครับ
กลิ่นเหม็นสาบควายอะค่ะ สมแล้วแหละที่กินได้แค่หญ้า สงสัยจะลงไป ดำน้ำเอาผักบุ้งมากินแน่เลย
นี่ วากริวอ่ะ คือเนื้อวัวจ้ะไม่ใช่หมู
ฉันไม่ได้พูด หมูสักหน่อย หมายถึงพวกแกไม่มีปัญญาซื้อหมูกินต่างหาก
แล้วจะมาเหม็นอะไรคะ
สาบควายไง
นี่ พวกเราสองคนแต่งตัวธรรมดาก็ยังดูสะอาดสะอ้านกว่าพวกเธออีกนะ อันนี้แต่งตัวอะไรเนี่ยไม่ร้อนกันหรอนี่อะไร แมงกะพรุนหรอ แอปเปิ้ล เป็นผลไม้ ไม่ใช่ผัก
เขาว่ามันว่าเขาว่า
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องมาสนใจเขาหรอก นี่ วันอาทิตย์เนี้ย มีงานประมูลภาพวาด เป็นงานเพื่อนของเพื่อนผมอะ ผมขอเชิญพวกคุณสองคนด้วยนะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ย คงจะไปประมูลอะไรไม่ได้หรอก น่าจะแค่ไปกินของฟรีในงานเท่านั้นอะ
ที่เป๊กเขาชวนพวกเธอ ทั้งสองคนน่ะ เขาก็แค่สงสารน่ะเห็นว่าพวก เธอไม่มีอะไรจะกิน เผื่อแบบ ไปงานที่มีคนรวยๆเยอะๆจะมีคนสงสารพวกเธอเขาจะได้ทำบุญไง แบ่งเศษอาหาร ให้หมา ให้พวกเธอกินนะฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ได้ งั้นพวกเราสองคนจะไปร่วมงานนี้ แล้วเจอกัน
ไม่ขอของฟรีกินเหรอ
กลับกันเถอะ กินหญ้าบ้างนะจะได้ฉลาด พูดไปเรื่อยอะไรก็ไม่รู้ เลี้ยวซ้ายไปซ้ายเลี้ยวขวาไปขวา
หมายความว่าไงกินยา
มันว่าเราเป็นควายที่รัก
พร้อมยัง
อุ๊ย
ใครบอกให้ซื้อของแพงแบบนี้มาเนี่ย
ใครบอกว่าแพง พอดีว่าเจ้านายผมอะ เห็นว่า ผมมีแฟนครั้งแรกมั้ง เขาก็เลยเอาของพวกนี้ให้ผมอะ แล้วผมก็เอามาให้คุณในวันวาเลนไทน์ไง ชอบไหม
ชอบ
ไอ้นั่งก่อนนั่งก่อน ประหยัดใช่ไหมน้องครับเอาข้าวไข่เจียวครับ เอาไหมเอาไข่กี่ฟอง
เอากะเพราค่ะพี่
ไม่คิดว่าพวกคุณสองคนเนี่ย จะมางานนี้ด้วยนะครับ
ก็ ในเมื่อคุณเป๊กให้เกียรติเชิญผมและภรรยามา ทำไมผมจะไม่กล้ามาล่ะครับ
และ ผลงานที่พวกท่านเห็นณบัดนี้เป็นผลงานจากศิลปินที่มีชื่อเสียงและโด่งดังที่สุดในตอนนี้ และ ขออนุญาตเริ่มต้นประมูลที่หนึ่งล้านบาทค่ะ เริ่มประมูลได้เลยค่ะ
หนึ่งล้านห้าแสนครับ
คุณเป๊กหนึ่งล้านห้าแสนค่ะครั้งที่หนึ่ง
สองล้านครับ
ทำอะไรอ่ะ
จนๆแบบแก มีปัญญาจ่ายเหรอ
สองล้านครั้งที่สองค่ะ
สี่ล้านครับ
คุณเป๊กสี่ล้านแล้วนะคะมีใครเอ่อจะประมูลเพิ่มไหมคะ
ห้าล้านครับ
หกล้านครับ
หกล้านแล้วนะคะทุกท่าน
แปดล้านครับ
แปดล้านแล้วค่ะทุกท่าน เร็วๆค่ะ แปดล้านครั้งที่หนึ่งค่ะ แปดล้านครั้งที่สองค่ะ
สิบล้านครับ
คุณเป๊กสิบล้านแล้วนะคะ มีใครจะประมูลเพิ่มไหมคะ ที่รัก เงินเราสองคนตอนนี้รวมกันไม่ถึงสิบล้านเลย มันจะพอเหรอ
เสียหน้าไม่ได้นะ คุณเงียบไปเลย
สิบล้านครั้งที่หนึ่งค่ะ สิบล้านครั้งที่สอง และ สิบล้านครั้งที่สามค่ะ ปิดประมูลค่ะ ปรบมือให้คุณเป๊กหน่อยนะคะ
สุดท้าย แกก็แพ้ฉันอยู่ดี ไอ้ขี้แพ้
และลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญเจ้าของผลงานมามอบรูปวาดให้กับผู้ที่ชนะการประมูลด้วยค่ะ
ลุกขึ้นมาทำไมเนี่ย หรือว่าอาย จะกลับบ้าน
ยินดีด้วยนะคะคุณแน็ก รูปวาดที่คุณแน็กวาดสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ คุณเป๊กก็ตาถึงเหมือนกันนะคะ ที่ประมูลรูปภาพเนี้ยถึงสิบล้านบาทเลยอะค่ะ ยินดีด้วยนะคะ สิบล้านบาทเป็นของคุณแล้วค่ะ
เชิญครับคุณเป๊ก เชิญครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ
คุณเป๊กครับ จำนวนเงินทั้งหมดสิบล้านบาทครับ ไม่ทราบว่าคุณเป๊กสะดวกจ่ายเป็นเงินสดหรือเช็คดีครับ
ที่รัก ผมขอเงินหน่อยสิ
ยืมเงิน สมแล้วที่เขาไล่มึงกินหญ้าโอ้โหสิบล้านพ่อสิบล้านแม่มึงสิ กูถามจริงเหอะมึงรวยจริงไหมเนี่ยรวยแต่โง่อะมึงอะโห กูก็เกาะมึงเหมือนกันค่ะ เลิกกันเถอะไม่มีจ่ายสิบล้านอะไรหรอกเว้ย
<laughs>
โอ้ย
<laughs> ถ้าเกิดว่าเงินคุณเป๊กไม่พอเนี่ย ยืมผมก่อนก็ได้นะครับ
ผมสะดวกจ่ายเป็นเงินสดครับ แต่เงินผมอยู่ในรถ
งั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปส่งคุณเป๊กเอาเงินที่รถนะครับ เชิญครับคุณเป๊ก ถือภาพวาดไปด้วยครับ เชิญครับ เชิญครับ
เชิญค่ะ
ยืมผมไหม
เชิญครับคุณเป๊ก
ขออนุญาตปิดการประมูลนะคะ
ทำหน้ามีพิรุธมากเลยอะ นี่อย่าบอกนะ สวมรอยเป็นเจ้านายแล้วใช่ไหม
เฮ้ย นี่ก็ถึงเวลาที่แท้จริง ที่ฉันต้องเปิดเผยตัวตนของฉันแล้วเหรอเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ ฉันเป็น ประธานบริษัทนะ ส่วนไอ้เรื่อง การวาดรูปของฉันน่ะ มันก็เป็นแค่งานอดิเรก เธอลองคิดดูสิ ขนาดงานอดิเรกฉันน่ะ ฉันยังได้รูปแล้วตั้งสิบล้านน่ะ แล้ว ประธานบริษัทอย่างฉันน่ะ เธอคิดว่าจะได้กี่ร้อยล้านล่ะ
ในเมื่อ รวยขนาดนี้แล้วอ่ะ มาเป็นรปภทำไมเนี่ย
ผมว่างน่ะ คุณเล่น จริงๆแล้วก็คือ ผมแค่อยาก อยู่ใกล้ๆคุณน่ะ
ได้ผัวรวยเหรอ
รวยมาก
อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทาย แต่ก็กลัวจะสาย อยากให้เธอฟังเสียงหัวใจ